คำแถลงนโยบายของรัฐบาลอนุทินบอกว่าจะมาช่วยยกระดับเทคโนโลยีดิจิทัลจะเพิ่มทักษะจะเพิ่มผลิตภัณฑ์โถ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 2 ปีที่ผ่านมาพรรคกล้าธรรมคุมเกษตรยังทำอะไรไม่ได้เลยแล้วนี่รัฐบาลใหม่พรรคกล้าธรรมก็มาดูแลเกษตรอีกทั้ง4 เดือนจะทำอะไรได้ดิฉันขอยกกรณีของพี่น้องเกษตรกรชาวนาจังหวัดฉะเชิงเทราในรอบนาปรัง 67/68 คราวที่เพิ่งผ่านมานี่แหละแล้วพรรคกล้าธรรมก็เป็นคนดูแลกระทรวงเกษตรและก็กำลังดูแลกระทรวงเกษตรตอนนี้อยู่เขาถูกตัดสิทธิ์ค่ะท่านประธานถูกตัดสิทธิ์เงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 ไม่เกิน10 ไร่ไอ้เงิน 10,000 บาทเนี่ยท่านประธานคะมีผลกับพี่น้องชาวนามากเลยตอนนี้มันสามารถมาพยุงเขาให้ผ่านพ้นไปจากไอ้ราคาปุ๋ยที่สูงขึ้นหรือว่าราคาข้าวที่มันสวนทางกันมันตกต่ำอยู่ตอนนี้นะคะแต่เกษตรกรท่านประธานคะกลับถูกตัดสิทธิ์คือเพียงเพราะว่าอะไรคะเขาปลูกข้าวนาปรังที่เร็วกว่าเกณฑ์ที่ทางการประกาศมากไปกว่านั้นก็คือว่าเกษตรตำบลบางแห่งยังมาบอกกับพี่น้องเกษตรกรบอกว่าไม่ต้องลงทะเบียนหรอกยังไงก็ไม่มีทางได้อยู่แล้วเพราะว่าในสารบบของประเทศไทยเราไม่เคยมีการช่วยเหลือข้าวนาปรังเราช่วยเหลือแต่ข้าวนาปีดิฉันไปยื่นหนังสือถึงท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าตรงหน้าบัลลังก์ของท่านประธานนี่แหละค่ะเพราะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวท่านจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ท่านก็พูดเองว่าท่านจะทบทวนแล้วท่านก็บอกว่าท่านจะช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเท่าที่ทำได้ท่านบอกงั้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะไม่สามารถพูดได้เลยว่าท่านไม่รู้เรื่องท่านพูดอย่างนี้ไม่ได้รัฐบาลอนุทินเนี่ย4 เดือนเนี่ยจะเลือกปล่อยให้4 เดือนสูญเปล่าสูญเสียสูญหายหรือจะทำสักเรื่องหนึ่งให้มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ยืนเคียงข้างอยู่ด้วยขอบพระคุณค่ะ